อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ Super Robot War Battle Tournament เก่าลันนะคะจะเอา unit จาก Super Robot War มาจับคู่สู้กัน โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่ม Super กลุ่ม Real กลุ่ม OG และกลุ่ม Another กลุ่มละ 8 unit แล้วก็แบ่งเป็นสายตามผังเลยค่ะ วิธีการต่อสู้นะคะก็จะเป็นการเปิดโหวตทั้งเพจ Facebook เกาลัดเวอร์ แล้วก็แท็บชุมชน YouTube เกาลัดเวอร์ค่ะ คู่ที่ 3 จากสาย Real บาบาตอสปะทะ VF1S วาคิลีฝั่งสีแดง บาบาตอส สูง 19 เมตร หนัก
あいつはバルバトスの獲物だよ。
32.1 ตัน นักบิน มิคาซุกิ ออกัส ฝั่งสีน้ำเงิน VF1S วาคิลีสูง 14.23 เมตร หนัก 13.25 ตัน นักบิน รอยฟอกเกอร์ เรามาฟังความคิดเห็นที่ส่งกันมากันค่ะ มาคอสเร็วแต่บางไป เลือกบาบาตอสครับ สมดุลดี เจอเข้าประชิดได้ วาคิลี่คือเละ ยิ่งมิกะเป็นพวกลุกเร็ว กินหมูเลย เลือกบาบาตอสแน่นอนครับ ชอบความโหดดิบเถื่อนบ้าเลือด ทั้งหุ่นทั้งคนขับครับ บาบาตอสน่าจะเหนือกว่านะ มิคาสกิ มาคอสสิ มาคอสสิครับ ตำนานเรียวอีกสายที่ประกอบคู่กันดั้ม มาคอสมีดีคือพลังดนตรี พลังดนตรีมันใช้กับไอมิคาสกิไม่ได้ เสียงของ commentator ก็ให้บาบาตอสไปเต็มๆนะ ความจริงก่อนแข่งเนี่ย น่าจะให้มินเมมากล่อมมิกะก่อนนะ เผื่อจะสงบจิตใจจะได้ยั้งมือหน่อยนะคะ
あんたじゃ俺には勝てないよ。
こちらスカルリーダー、目標確認。ああ、覚悟を決めろ。
もっとよこせ、バルバトス。その消えろ。
จากผลการโหวตนะคะบาบาตอสเนี่ยก็เอาชนะ VF1S ไปนะคะ ด้วยคะแนน 64 ต่อ 28 คะแนนค่ะ บาบาตอสก็เข้ารอบต่อไปนะคะ เพื่อรอเจอผู้ชนะระหว่างแอลแกมกับดันไบนั่นเอง จบการต่อสู้ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปโหวตกันนะที่เพจ Facebook เกาลัดเวอร์ และก็แถบชุมชนเกาลัดเวอร์ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
もっとよこせ、バルバトス。そろそろ消えろ。